สวัสดีค่ะ ภาษาใต้วันละคำวันนี้นะคะ เหมียวจะมาชวนเพื่อนๆเล่นเกมกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเหมียวมีเกมสนุกๆนะคะ เป็นเกมทายคำศัพท์ใต้มาให้เพื่อนๆเล่นกันค่ะ โดยเหมียวจะมีอ่าคำภาษากลางมาให้แล้วก็ให้เพื่อนตอบเป็นภาษาใต้นะคะ ซึ่งคิดว่าคงจะไม่ยากค่ะสำหรับเพื่อนภาษาใต้ภาคใต้นะคะ จะบอกว่าคือไม่ยากแน่นอนแต่สำหรับเพื่อนภาคกลางนะคะ อาจจะต้องวิเคราะห์นิดนึงนะคะเผื่ออาจจะโดนหลอกได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งนะอ่าคำว่าอิจฉาในภาษาใต้นะคะ ถ้าเราจะพูดคำว่าอิจฉาเนี่ยต้องพูดว่าอะไรคะ ระหว่างข้อหนึ่งหึ่งซ่า หรือข้อสองหึ่งช่าค่ะ ข้อสองนะคะ ถามว่าถ้าเราจะพูดว่าสงสารในภาษาใต้นะคะ ต้องพูดคำว่าอะไรระหว่างข้อหนึ่งเวทนา ข้อสองเอ็นดู ข้อที่สามค่ะ ถ้าเราจะพูดว่าเมื่อวานนี้ในภาษาใต้นะคะ เราต้องพูดว่าอะไรคะ ระหว่างข้อหนึ่งเรกแต่ว่า หรือข้อสองเรกแต่ซื่อ มาที่ข้อที่สี่เลยค่ะ ข้อที่สี่คำว่าพรุ่งนี้ในภาษาใต้นะคะ ใช้คำว่าอะไรคะ ระหว่างข้อหนึ่งต่อชาว หรือข้อสองต่อรือค่ะ มาที่ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าถามว่าวันมะรืน วันมะรืนในภาษาใต้นะคะ พูดว่าอะไรระหว่างหนึ่งต่อรือ หรือสองต่อโรข้อต่อไปนะคะ ข้อหกนะคะ ข้อหกถามว่าอ่าถ้าเราจะพูดว่าวันถัดไปของวันมะรืน ในภาษาใต้ต้องพูดว่าอะไรระหว่างต่อเรือง หรือต่อใดนะคะอ่ามาที่ข้อที่เจ็ดต่อเลยค่ะ ข้อที่เจ็ดถ้าเราจะพูดคำว่าไม่มีในภาษาใต้นะคะ ต้องพูดว่าอะไรระหว่างหนึ่งห้าไม่เจอกับสองห้าไม่ข้อแปดนะคะ ถ้าเราจะพูดว่าอยู่เป็นเพื่อนหรืออยู่เป็นเพื่อนกันเนี่ย ในภาษาใต้ต้องพูดว่าอะไรระหว่างข้อหนึ่งอยู่เพื่อน หรือข้อสองอยู่ด้วยกัน ข้อที่เก้าค่ะ ถ้าจะพูดคำว่าแอบหรือหลบซ่อนในภาษาใต้นะคะ ต้องพูดว่าอะไรระหว่างข้อหนึ่งยอบกับข้อสองล็อกค่ะอ่าข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าข้อสุดท้ายถ้าเราจะพูดว่ากลับบ้านในภาษาใต้นะคะ ต้องพูดว่าอะไร ระหว่างข้อที่หนึ่งลบเรินกับข้อที่สองพลิกเรินค่ะ เป็นไงบ้างคะ ครบไป สิบ ข้อแล้วคำถามยากไหมคะสำหรับเพื่อนภาคอื่นสำหรับเพื่อนภาคใต้รับรองว่าง่ายมากๆเลยค่ะ ร่วมสนุกกันได้นะคะ ใครที่ตอบผิดกี่ข้อตอบถูกกี่ข้อ คอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆร่วมเล่นสนุกหรือว่าเรียนรู้คำศัพท์ใต้กันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเมย์จะมีเฉลยท้ายคลิปให้เพื่อนๆนะคะ ใครคิดว่าถูกกี่ข้อผิดกี่ข้อมาดูเฉลยท้ายคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะเหมียวจะมีคำว่าอะไร มานำเสนอหรือว่ามีเกมอะไรมาให้เพื่อนๆเล่นนะคะ คอยติดตามชมนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะที่ร่วมสนุกนะคะ ดูเฉลยท้ายคลิปแล้วก็ลากันไปก่อนเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ